ซ่อมไม่ได้แล้วมันจะสร้างได้ยังไงกระดิกแล้วกระดิกแล้วกระดิกแล้วยกแล้วครับตามมาพร้อมกับพวกนี้เลยหัวฉีดเปโซ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่ะดูนะครับสูบที่หนึ่ง ไม่ยกนะครับเสียบไฟแล้วปงเป้งปงเป้ง ไม่เฉดนะครับไม่เฉด เห็นไฟเหมือนกันนะครับคันนี้คาดว่าน่าจะนิ่งทุกต้น ไม่ยกครับเข็มกระดิกแล้วกระดิกแล้วกระดิกแล้วยกแล้ว ยกแล้วยกแล้วแต่อย่างเงี้ยถ้าใส่รถเคกแน่นอนนะครับเราจะต้อง ไปล้างก่อนแล้วประกอบกลับใหม่เดี๋ยวดูขั้นตอนการล้างฮะ นี่นะครับก็เป็นหัวฉีดเปโซไปไหนละ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็กำลังประกอบนะฮะถอดออกมาล้างต้นนี้ยกวะต้นนี้ไม่ยก ครับเดี๋ยวเราจะลองเช็คดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ ใครบอกว่าซ่อมไม่ได้นะฮะก็คือเขาซ่อมไม่ได้จริงๆ แต่จริงๆแล้วมันซ่อมได้นะครับ นี่ครับ กลับมาฉีดเหมือนเดิมนะครับเบนซ์เอ้ยไม่ใช่หัวฉีด บอส เปโซนะครับหัวฉีดเปโซที่เขาว่า หัวฉีดในตำนานซ่อมไม่ได้ซ่อมไม่ได้แล้วมันจะสร้างได้ยังไงใช่ไหม ยังไงก็ต้องซ่อมได้